สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของมือถือนะครับ ซึ่งก็จะเป็นมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับสำหรับท่านที่อยากจะซื้อมือถือ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาส่งท้ายเดือนของมือถือรุ่นใหม่น่าซื้ออีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สองหก ห้า จี นะครับมือถือรุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ใหม่มากๆนะครับมีการเปิดตัวแล้วก็วางขายเมื่อเดือนที่ผ่านมานี้เองนะครับในเรื่องของสเปค Samsung Galaxy A สองหก ห้า จี รุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับจอพับจะเป็นจอแบบ Super AMOLED ยี่สิบสี่ บิต ความละเอียดก็จะเป็นแบบ Full เอช ดี Plus เลยนะครับส่วนกล้องหลังให้มา สาม ตัวนะครับความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านะครับไว้ถ่ายเซลฟี่ให้ความละเอียดมาถึง สิบสาม ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลนะครับเป็นชิป Samsung Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ Octa Core ความเร็ว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ระบบปฏิบัติการนะครับเป็น Android เวอร์ชันสิบห้า ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน เจ็ดจุดศูนย์ สำหรับหน่วยความจำนะครับแรมก็ให้มาถึง แปด กิกะไบต์เลยนะครับรอมหรือว่าความจุให้มาเยอะมากๆนะครับ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับรองรับการชาร์จไวได้ถึง ยี่สิบห้า วัตต์ ในส่วนของสีมีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะครับเป็นสีเขียวมิ้นท์สีขาวแล้วก็สีดำนะครับซึ่งก็สวยทุกสีชอบสีไหนก็เลือกไปใช้งานกันได้นะครับมือถือรุ่นนี้มีการเปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งก็เปิดตัวแล้วก็วางขายเมื่อเดือนที่ผ่านมานี่เองนับถึงวันนี้ก็เพียงแค่ประมาณ หนึ่ง เดือนเท่านั้นต้องบอกว่าใหม่มากๆนะครับใครที่ชื่นชอบมือถือรุ่นใหม่สเปคดีๆก็แนะนำรุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับในเรื่องของราคานะครับคลิปวันนี้ผมก็มีมาให้ดูทั้งสองแบบไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบติดโปรหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับมีราคาพิเศษมาให้ท่านได้สั่งซื้อกันแล้วก็มีคูปองส่วนลดนะครับในช่วงส่งท้ายเดือนเมษายนแบบนี้เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สองหก ห้า จี นะครับอัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับมีราคาจากหลายล้านเลยมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกันเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สองหก ห้า จี ร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้นะครับ Samsung Galaxy A สองหก ห้า จี แรม แปด รอม สองร้อย ห้าสิบหก กิกะไบต์ ขายโดยทาง Samsung Official นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung ช่วงนี้ Lazada มีการจัดโปรโมชั่น Payday นะครับ ลดราคามาแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ยาวไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ แจกคูปองส่วนลดทุกวัน แล้วก็มีการลดราคาพิเศษให้ด้วย จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็ลดราคาพิเศษเหลือเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แล้วพิเศษตอนนี้นะครับก็จะมีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้ด้วย ท่านกดเข้าไปที่ลิงก์นะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วคูปองจะอยู่ที่ด้านล่างนะครับ ลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท ถ้าเราเก็บคูปองส่วนลดได้ หนึ่งพัน ราคาก็จะเหลือเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ถ้าเก็บได้ สองพัน ราคาก็จะเหลือ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต้องบอกว่าคุ้มมากๆนะครับ ซึ่งวิธีการจ่ายเงินถ้าเราสั่งซื้อแล้วเราก็เลือกได้นะครับว่าเราสะดวกที่จะจ่ายเงินแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับ การจ่ายผ่านบัตรเครดิต การโอนผ่านทางธนาคาร หรือว่าอยากจะผ่อนเขาก็ให้ผ่อนนะครับ ผ่อนสูงสุด สิบห้า เดือน ผ่อนเพียงเดือนละ หกร้อยหกสิบหก บาทต่อเดือนเท่านั้น สำหรับการผ่อนถึงแม้ว่าจะไม่มีบัตรเครดิต ก็เลือกผ่อนกับ Lazada ได้นะครับ มีให้เลือก สอง สีก็คือสีเขียวอ่อนแล้วก็สีดำนะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนขึ้นได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย หนึ่ง ปีนะครับ ดูต่อกันที่ร้านที่ สอง สำหรับร้านนี้ Samsung Galaxy A สองหก ห้า จี นะครับ แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ รุ่นนี้กล้อง ห้าสิบ ล้าน ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung นะครับ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ร้านนี้ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แต่ว่าก็จะมีคูปองส่วนลด สามารถเก็บมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าเก็บคูปองได้ สองพัน ราคาก็จะเหลือประมาณ แปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น มีให้เลือก สอง สีนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย หนึ่ง ปีนะครับ ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับร้านนี้ Samsung Galaxy A สองหก ห้า จี แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ รุ่นนี้หน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เก็บคูปองลดราคาเพิ่มได้ มีให้เลือก สอง สี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A สองหก ห้า จี จากทางด้านแอป Lazada นะครับนำมาให้เลือกกันทั้งหมด สาม ร้านชอบร้านไหนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปดูคูปองส่วนลดก่อนได้นะครับ ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับร้านแรกร้านนี้ขายโดยทางร้าน Samsung Official นะครับ Galaxy A สองหก ห้า จี แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่ หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับมีโค้ดส่วนลดจากร้านเพิ่มให้อีก ห้าร้อย บาท แล้วก็ลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยอยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุดถึง สามสิบหก เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละ สามร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นมีให้เลือกสองสีสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันมีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย หนึ่ง ปีส่วนร้านที่สองสำหรับแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy A สองหก ห้า จี แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung นะครับรุ่นนี้หน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาพิเศษเหลือเพียง เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับแล้วก็มีโค้ดส่วนลดจากร้านเพิ่มให้อีก หนึ่งพัน บาทเพราะฉะนั้นถ้าเราเก็บโค้ดนะครับก็จะสามารถซื้อได้ที่ราคาเพียง แปดพันเก้าร้อยแปดสิบห้า บาทเท่านั้นมีให้เลือกสองสีนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยอยากจะผ่อนผ่อนได้สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันมีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย หนึ่ง ปีปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy A สองหก ห้า จี เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung นะครับรุ่นนี้หน้าจอ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ลดราคาเหลือ เก้าพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับมีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยอยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุดถึง ยี่สิบสี่ เดือนนะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันมีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย หนึ่ง ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A สองหก ห้า จี จากทางด้านแอป Shopee นะครับเครื่องเปล่าไม่ติดโปรนำมาให้เลือกกันทั้งหมด สาม ร้านชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับเป็นโปรใหม่ในช่วงส่งท้ายเดือนเมษายนนะครับเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สองห้า ห้า จี นะครับแรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung นะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตซื้อได้ที่ราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใส่โค้ดนะครับได้รับส่วนลดเพิ่มมีทั้งโค้ดลด หนึ่งพัน บาท ลด หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็ลด สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับถ้าเราสั่งออนไลน์แล้วก็ใส่โค้ดราคาจะเหลืออยู่ที่ประมาณ สี่พัน ถึง สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทประมาณนี้นะครับโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือกหลายแบบหลายราคาเริ่มกันที่แบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันนะครับซื้อได้ที่ราคา หกพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปรแปดเก้าเก้าราคา เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าแล้วก็โปรหกเก้าเก้าราคา แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ลูกค้าใหม่นะครับราคา หกพันหกร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย เก้าร้อยหกสิบสาม บาทโปรแปดเก้าเก้าราคา เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า ห้าร้อยสามสิบห้า บาทโปรห้าเก้าเก้าราคา แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งร้อยเจ็ด บาทเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา หกพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ย้ายค่ายออนไลน์ราคา หกพันห หกร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ โปร แปดร้อยเก้าสิบเก้า ราคา เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็โปร ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ราคา แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนขึ้นไปส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ ส่วนค่ายที่ สอง ก็จะเป็นของค่าย ais Samsung Galaxy A สองหก ห้า จี นะครับ แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หกพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับย้ายค่ายลดเพิ่ม หนึ่งพัน เหลือ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น วิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งออนไลน์ได้นะครับ หรือว่าอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้เลยที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ หรือว่า True dtac ห้า จี Samsung Galaxy A สองหก ห้า จี นะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หกพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ย้ายค่ายลดเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิม ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop หรือว่าศูนย์ True dtac ห้า จี ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A สองหก ห้า จี นะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ กดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ